วันนี้พาชม Suzuki Swift Generation ที่ ห้า มีรหัสว่า วาย อี ดี ฝากระโปรงช่องรับอากาศ รูปวงรีบริเวณกันชนช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการไหลของอากาศได้ดี ให้ความรู้สึกสปอร์ตนะครับ ด้วยไฟหน้าที่เพียวบางลงตัว เมื่อมองด้านข้างจะเห็นความลาดชันของแนวหลังคานะครับ จากด้านหน้าสู่ด้านหลังเล็กน้อย เพิ่มเติมให้ดูมีชีวิตชีวามากขึ้นตามหลักหลักอากาศพลศาสตร์การเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนบริเวณที่เปิดประตูหลัง ซึ่งตำแหน่งจะอยู่ตำแหน่งเดียวกับ Generation ที่ หนึ่งถึงสาม แม้ว่าของ Generation ที่ สี่ นะครับจะให้ความเป็นสปอร์ต แต่เปิดในรุ่นของ Generation ที่ ห้า คำนึงถึงการใช้งานเป็นหลัก เด็กเปิดได้ผู้ใหญ่เปิดดีนะครับ ไม่ต้องเอื้อมมือหรือบิดข้อมือเพื่อเปิดประตู Heartect แพลตฟอร์มใหม่ของ Suzuki เน้นน้ำหนักเบาเพิ่มความแข็งแกร่งมากขึ้น เครื่องยนต์คาดการณ์ว่ามีแบบ หนึ่งจุดสอง ลิตร สี่ สูบ พร้อมระบบ Mild Hybrid หนึ่งจุดสี่ ลิตร เทอร์โบ สี่ สูบ พร้อมระบบ ไอ เอส จี สี่สิบแปด วี Mild Hybrid ซึ่งเครื่องยนต์ หนึ่งพันสี่ร้อย ซีซี เทอร์โบบวกไฮบริดเนี่ยคาดว่าจะขายในญี่ปุ่นเท่านั้น เปิดตัวน่าจะเป็นช่วงครึ่งปีแรกของปี สองพันยี่สิบสาม นะ ส่วนเครื่องยนต์เนี่ยขอลง detail มานิดนึงกับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง ลิตร มี สอง แบบก็คือแบบแรกนะครับ จะเป็น หนึ่งจุดสอง ลิตรธรรมดา พลังสูงสุด เก้าสิบเอ็ด แรงม้า แรงบิด หนึ่งร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร มีให้เลือกระหว่างเกียร์ ซี วี ที และเกียร์ธรรมดา ห้า สปีด อัตราสิ้นเปลืองประมาณ ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตรต่อลิตร สุด เก้าสิบเอ็ด แรงม้าเหมือนกันแรงบิด หนึ่งร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร พร้อมระบบ Mild Hybrid ส่วนมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยจะเพิ่มกำลังมาให้อีก สามจุดหนึ่ง แรงม้า และแรงบิดเพิ่มขึ้นอีก ห้าจุดหนึ่ง นิวตันเมตร ถ่ายทอดผ่านเกียร์ ซี วี ที มีอัตราสิ้นเปลืองอยู่ ยี่สิบสอง กิโลเมตรต่อลิตร ตัวเลขอัตราสิ้นเปลืองเนี่ยดูแทบไม่แตกต่างเลยนะครับ สาเหตุก็เพราะว่าเครื่อง หนึ่งจุดสอง ลิตรประหยัดอยู่แล้ว การเพิ่มระบบไฮบริดจะต้องแบกน้ำหนักเพิ่มขึ้นครับ ไม่ว่าจะเป็นแบตเตอรี่ มอเตอร์ไฟฟ้า อินเวอร์เตอร์ เลยทำให้อัตราการสิ้นเปลืองแทบจะไม่แตกต่าง แต่มีอัตราเร่งที่ดีกว่าแน่นอน บ้านเราครับจะเปิดตัวเมื่อไหร่ เครื่องยนต์เป็นแบบไหน มีอะไรให้เลือกบ้าง ตอนนี้ก็ยังคาดเดาอะไรไม่ได้นะครับผม เอฟ ซี ของ Suzuki ครับ ลองคอมเมนต์กันมาครับ อยากได้เครื่องยนต์แบบไหน เกียร์แบบไหน detail อะไรต่างๆนะครับ ก็ลองคอมเมนต์มาคุยกัน แต่ได้แค่รับฟังนะครับ ไม่ได้มีผลต่อการกำหนดรุ่นหรือสเปคในการขายบ้านเรา ปีหน้าคิดว่าได้เจอแน่นอน ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยครับผม สวัสดีครับ